สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะคะ วันนี้น้องทิพย์อยู่บ้านนะคะ คือมีพี่ๆหลายคนถามน้องทิพย์นะคะ ทางในแชททางในยูอทางในเม้นทางในนู่นนี่เยอะแยะเลยนะคะ ว่าหอมพองทำไมไม่ลงคลิปหอมพองไปไหนนะคะ ก็คือเอ่อเดี๋ยวน้องทิพย์จะไปถามไถ่น้องหอมพองนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อาการปวดท้องเป็นยังไงบ้างนะคะ คือเราอยู่บ้านน้องทิพย์ก็ เอ่อช่วงนี้น้องทิพย์ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกบ่อยเนาะแต่ว่าเราก็จะเจอกันตอนตอนเช้าแล้วตอนตอนตอนเย็นอ่ะก็จะเจอกันอยู่นะคะ แต่เราไม่ได้เอ่อแต่น้องทิพย์ไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆทุกคนได้รับ รับข้อมูลของน้องหอมพองนะคะ ก็เลยแบบเอ่อจริงๆเราอยู่บ้านเดียวกัน เราก็เจอกันทุกวันแหละแล้วก็เจอกัน เอ่อทุกวันเลยนะคะ แบบ อ่าทำอะไรก็แบบเอ่อเจอกันอยู่นะคะ แต่แค่ไม่มีเวลาถ่ายคลิปร่วมกันนะคะ แต่นี่น้องทิพย์ก็เลยแบบเอ่อจะไป ถ่ายแล้วก็เหมือนชีวิตประจำเราจะประจำวันเรานะคะ ว่าตอนที่น้องทิพย์อยู่บ้านน้องทิพย์ทำอะไรนะคะ แล้วก็เอ่อตอนที่น้องทิพย์อยู่บ้านทำไมอ่าแล้วไปหาน้องหอมพองยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วเราไปแล้วก็น้องทิพย์ก็จะไปพูดคุยถามไถ่เรื่องน้องหอมพองว่าเป็นยังไงบ้างอาการปวดท้องเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นโรคอะไรบ้างนู่นนี่นั่นเนาะคือน้องเขาก็ทำคลิปมาทำทำคลิปนะคะ ถ่ายเองตัดต่อเองนะคะเออก็เลยแบบ อ่าสองสามวันนี้ไม่ได้ลงก็น้องทิพย์เข้าใจนะคะ ว่าน้องไม่ค่อยไม่สบายนะคะ ลงวันเว้นวันแบบเนี้ยน้องไม่สบายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปถามน้องเขานะคะว่าเอ่อเป็นยังไงบ้างนะคะ ชีวิตประจำวันน้องหอมพองนะคะ แล้วก็เอ่อการทำ YouTube มาถึงจุดๆนี้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวไปถามไถ่กันเนาะอ่าแล้วก็ได้พูดคุยแล้วก็สอนทุกวันแหละ น้องทิพย์อยู่บ้านน้องทิพย์ก็เอ่อไม่ได้ไม่ได้ไปหากันก็สอนกันในในเฟซในแชทนู่นนี่นั่นเขาก็น้องน้องก็ถ้าอ่านคอมเมนต์อะไรไม่ไม่เป็นเขาก็จะแคปแล้วก็ส่งมาให้พี่ทิพย์พี่ทิพย์ก็อ่านให้น้องเขาแบบว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเขาก็จะไปตอบ แล้วก็การตอบอ่ะเขาเขาจะพูดในแบบโทรศัพท์มันจะมีเอ่อมันมันจะมีพูด เขาเรียกว่าอะไรพูดเฉงแล้วก็มันก็จะออกตัวหนังสือออกมาแบบเนี้ยเออมันมันเป็นได้นะมันมันทำได้นะคะ ในโทรศัพท์แต่เดี๋ยวแต่นี่เดี๋ยวน้องทิพย์จะพาพี่ๆทุกคนไปหาน้องนะคะ ว่าน้องเป็นยังไงบ้างเนาะน้องทิพย์ทักทักทักไปแล้วว่ามันวันนี้พี่ทิพย์จะไปถ่ายคลิปแบบเนี้ย ให้น้องเขาเตรียมตัวหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวไปซมๆหน้าซมๆแบบไม่สบายแบบเนี้ย มันก็จะดูไม่ดีนะคะ โอเคนี่น้องทิพย์จะพาพี่ๆทุกคนมา นี่เนาะเรามาดูบ้านน้องทิพย์กับบ้านหอมพองจะใกล้กันขนาดไหนนะคะ นี่บ้านน้องทิพย์เดินออกมา ตามซอกซอยนี้นะคะ นี่เป็นถนนใหญ่นะคะ นี่ซอกซอยน้องทิพย์นะคะเล็กๆ แล้วก็ มองไปก็ออกมาก็มองเจอบ้านน้องหอมพองหลังนี้นะคะ หลังแบบหลังอิฐส้มๆเนี้ยอืมกำลังก่อสร้างอยู่ ออกมาแป๊บเดียวเองจะมาเจอกันแล้วนะคะ เนี่ยเดินเดินไปไม่กี่ก้าวก็เจอกันแล้วออกมาแล้วก็ตะโกนหากันก็เจอ ก็ได้ยินเสียงเจอกันแล้วแหละ แล้วตอนตอนเย็นๆตอนบ่ายๆแบบเอาตอนเย็นๆมาแบบเนี้ยเราก็จะมานั่งคุยกันแบบเนี้ย นั่งคุยกันตรงบ้านแบบเนี้ย เขาก็ออกมาน้องทิพย์ก็ออกมาก็มาเจอกันทุกวันแหละแต่แค่ไม่มีเวลาถ่ายคลิปร่วมกัน วันนี้น้องทิพย์เลยเอ่อ หาเวลามาหาน้องหอมพองนะ เดี๋ยวเราเรียกหอมพอง นี่บ้านหอมพองโอ้ยก่อสร้างได้ได้เยอะแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าหอมพองอัปเดตทุกวันไหมก็ไม่รู้เนาะ หอมพอง โอ้ เดี๋ยวน้องทิพย์จะพาพี่ๆทุกคนขึ้นไปดู อันไหนดีเหตุของนอนแน่ๆ เหตุถึงก็แน่เหตุของกลางๆในก็เดียวหรอ
ของเลยก็เออไม่ของ
เหตุของนึงก็หรอเนี่ย แล้วก็ในเป็นระเบียง นี่จะจะทำห้องนอน หอมบอกจะมานอนตรงนี้ อืมการก่อสร้าง นะคะเดี๋ยวไปเรียกหอมพองก่อน หอมพองมาละเราไป เราไปนั่งคุยกันตรงไหนดี
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้มันมันนกที่พูดไง
เดี๋ยวตอนนี้กี่โมงแล้วเดี๋ยวต้องกินข้าวแล้วใช่ไหมเนี่ย ข้างข้างนอกนี้ใช่ไหม
ฮะ
ข้างนอกนี้ใช่ไหมเอาเอาอันนี้มาเอาโต๊ะมาดิ เราจะนั่งพูดคุยกันตรงนี้ถามไถ่ชีวิตของนางเอกของเรานะคะ <laughs> ที่ห่างหายจากช่องไปนานมากเลย <laughs> เอาเอาเอาตังค์มาแถงไหนเดี๋ยวเอานี่นี่นี่เดี๋ยวจะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถามไถ่ชีวิตของนางเอกของเรานะคะ
<laughs>
ที่แบบห่างหายจากช่อง เอ่อเคยเคยอยู่ช่องอันนี้ประจำนะคะ ก็ห่างหายไปจากช่องแล้วก็เป็นอะไรบ้างอะไรประมาณนี้เนาะเรามาถามไถ่ชีวิตน้องน้องสาวของเรานะ <laughs> ตอนนี้เป็นนางเอกแบบเออเป็นมีช่องของตัวเองเป็นแบบเป็นหลักแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะเป็นมีซ่องแล้วนะคะ <laughs>
ช่องไม่ใช่ช่อง <laughs> ช่อง
ซ่อง ช่อง <laughs>
เออ ซ่องอันนั้นเป็น
ช่องช่องชายแดน <laughs> เป็นน้องคาย
<laughs> ได้อันที่ที่น้องบอกว่าซ่องซ่องเออ
โอเค
โอเค อ่า ช่องตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อัปเดตหน่อย แล้วก็เอ่ออาการอาการไม่สบายอ่ะเอ่อสองสามวันก่อนอ่ะ เป็นยังไงบ้าง อัปเดตหน่อยนะ
ค่ะ ก็ ก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะ เพราะว่าตอน ตอนแรกก็ไป ไปหาน้าเนาะ ไปหาน้าก็ไป
อืม
ก็หิวข้าวแหละ ก็มันมีข้าวเหนียวไง
อืม
ก็เลยกินแค่นิดเดียวเอง แต่ว่าตอนกินแล้วก็มันก็ไม่เป็นไร พอกลับมาถึงบ้านตอนเย็นก็เออ มันปวดท้องอ่ะ ก็ปวดท้องก็นึกว่ามัน มันจะหายไง กินยา กินยาไปแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่หาย
อืม
นอนพักตื่นมาก็กินยาอีกเม็ดนึง อีกเม็ดนึงก็ยังไม่หายนะคะ ก็พรุ่งนี้ตอนเช้ามาก็ไปหาหมอ ก็เลยบอกเออกระเพาะนี่แหละ กระเพาะมัน มันกลับมาเป็นอีกครั้งเนาะ เพราะว่าน้องหอมพองก็เคยเป็นกระเพาะมาแล้วนะคะ หนึ่งครั้ง
โรคกระเพาะ
เอ่อ โรคกระเพาะใช่ แต่ว่ามันก็กลับมาเป็นไง <laughs> เป็นอีกครั้ง หมอก็เลยให้ยากินก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ถ้ากินยาหมดหมอก็ให้ไป อ่า หา หาอีกเนาะไปตรวจอีก
อืม
เอ่อ ตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตอนนี้กินกินหมดหรือยังยา
ประมาณอีกสองวันก็หมดแล้วค่ะ
อืม
เขาให้กินห้าวัน
แต่ก่อนแต่ก่อนที่น้องทิพย์ไปพาไปเที่ยวใช่ไหม แล้วมันก็มีเหตุฉุกเฉินแบบนั้นแหละที่แบบต้องพาน้องหอมพองกลับมาบ้านแบบเร็วๆนะคะ วันนั้นเราเราคิดว่าเราจะไปเที่ยวแม่สายกันประมาณสองสามวันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเอ่อไปไปเป็นโรคกระเพาะที่นู่นน้องทิพย์ก็ต้องพากลับมานะคะ
<chuckles>
ก็มันก็กำเริบอีกแล้วนะคะ ช่วงเออแล้วก็อันนั้นแหละ
ใช่
น้องก็ไม่สบายก็เลยไม่ได้ลงคลิปไปหลายวันละ
ประมาณวันหนึ่งวันหนึ่ง
อืม
สองวันนี่แหละ
เอ่อวันหนึ่งสองวันนะคะ
อืม
ก็เดี๋ยวถามว่าเอ่อช่วงนี้ทำคลิปอะเอ่อกับความรู้สึกนะ ความรู้สึกที่ได้อยู่ช่องของพี่แล้วตอนเมื่อก่อนอะที่แบบไม่เป็นคลิปอย่างหรอไม่ไม่ทำคลิปเองอะแล้วตอนนี้มาทำคลิปเองอะความเหนื่อยความอะไรมันแตกต่างกันยังไง
<laughs>
<laughs> เล่าให้ฟังหน่อย
มัน มันก็แตกต่างกันอยู่นะคะ สิ่งที่ เอ่อ น้องหอมพองไม่เคยทำก็เคยได้ทำนะคะ คือปกติถ้าถ่ายกับพี่ทิพย์ใช่ไหม เอ่อ น้องหอมพองจะเป็นคนแบบ เอ่อ ไม่ ไม่เป็น ไม่ใช่คนตัดต่อแล้วก็ไม่ใช่คนถ่ายใช่ไหม เออ อันนี้คือมา มาเปิดช่องเองคือมันต้องตัดต่อเองถ่ายเองแบบ เอ่อ ยังไงอะ มัน มันรู้สึกเหนื่อยค่ะ <laughs> เหนื่อย
เห็นแล้วใช่ไหม
มันเหนื่อย
เออความรู้สึกนี้แบบเอ่อเห็นแล้วใช่ไหมที่แบบว่าคนคนทำคลิปมันไม่ใช่ว่าง่ายๆนะมันไม่ใช่ว่า
ใช่ใช่ใช่
เราต้องถ่ายแล้วมาตัดต่อแล้วมันต้องอะไร มันก็ต้องมีความเครียดในตัวใช่ไหม
แล้วก็มันลงยากด้วยนะคะ เพราะว่าเน็ตมันไม่ดีนะต้องใช่ใช่ใช่
อืม เน็ตมันช้า
ถ้าลงที่บ้านนี่ไม่ได้เลยนะคะ
อืม
ถ้าว่างๆก็จะไปลงที่ในเวียงบ้าง เอ่อ ข้างนอกบ้างนะคะ
อืมตอน
ข้างนอกหมู่บ้านอะ
เอ่อตอนตอนตอนเป็นนางเอกในในคลิปพี่ทิพย์เป็นยังไง
พี่ทิพย์เป็นคนไปลงเองเพราะว่าเอ่อ ถ่ายพี่ทิพย์เป็นคนถ่ายเป็นคนตัดต่อเป็นคนลงเนาะเออ
อืม
ตอนนี้คือเข้าใจเลยว่าเออมันเหนื่อยมากเลยนะคะ
ใช่เป็นแบบอ่าความรู้สึกเป็นนางเอกของในช่องของคนอื่นเขาแล้วก็มาเป็นของช่องของตัวเองอ่ะทำรายการของตัวเองอ่ะมันรู้สึกแบบ
ของตัวเองเออ
เอ่อแตกต่างกันมากเลยใช่ไหม
แตกใช่แตกต่างแต่ว่ามันก็ได้ประสบการณ์เยอะมากเลยนะคะสิ่งที่น้องพองไม่เคยทำก็เคยได้ทำแล้วนะคะแล้วแบบมัน
ใช่ อืม
ยังไงอะสิ่งไหนที่เราแบบไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะทำได้เนาะมันก็คือทำได้อ่า
อืม มันเป็นความภูมิภูมิใจในตัวเราอีกเนาะอืม
ใช่จ้ะแล้วก็ถ้าคือไม่รักนี่ทำไม่ได้เลยนะคะคือบางทีมันก็แบบเครียดเอ่อเครียดว่าโอ้ยพรุ่งนี้จะทำถ่ายอะไรดีเนาะจะทำอะไร
<laughs> คิดคอนเทนต์ไงคิดคอนเทนต์
ใช่ใช่ใช่คอนเทนต์เอ่อ
นี่แหละที่พี่ที่พี่มาถ่ายน้องอ่ะวันวันไหนพี่มีคอนเทนต์แล้วมาบอกให้น้องทำอ่ะถ้าน้องแบบเออไม่มีเวลาให้พี่แบบเนี้ยพี่ก็แบบรู้สึกเครียดนะคิดตอนนั้นเออแล้ว
เครียด <chuckles>
เป็นแบบนี้แหละที่อยากจะให้รู้ว่าเออทำคลิปมันไม่ใช่ง่ายๆนะอืม่
ใช
แล้วอีกอย่างหนึ่งการการอยู่ในช่องของคนอื่นแล้วก็มาทำเองอ่ะแล้วทำเองมันเป็นความภาคภูมิใจในตัวเองแล้วก็ทำแบบออกมาได้แบบเออเราทำได้แบบนี้แบบนี้เนาะ แล้วเราอยู่ช่องคนอื่นเขามันสบายก็จริงแต่มันก็ไม่ใช่ความภาคภูมิใจในของตัวเองเนาะใช่ไหม
ใช่จ้ะใช่
อ่ามันจะเป็นอาการประมาณนั้น
โอเค
<laughs> แล้วก็ตอนนี้เป็นยังไงบ้างที่แบบว่าได้มีโอกาสแบบผ่านแล้วมีคนติดตามเยอะแล้วมีคนรู้จักเยอะแล้วแล้วก็ได้มีแบบรหัสพินนู่นนี่นั่นเข้ามาแล้วมันรู้สึกยังไงบอกบอกให้พี่ๆแฟนคลับได้ดูกระจ่างเลย
คือ อ่าตอนแรกก็ทำก็มันก็เหนื่อยอยู่นะคะแต่ว่าคือได้รหัสพินใช่ไหมคะคือดีใจมาก
อืม ตอนตอนผ่านก่อนตอนผ่านก่อนเอาขั้นตอนตอนเป็นตอนเป็นตอนไปเออ
อ่าตอนผ่านเหรอตอนผ่านก็ดีใจนะคะเฮ้ยไม่คิดไม่ฝันคือเอ้ยผ่านผ่านได้เดียวขนาดนี้เลยเหรอเออก็
อืม
คือเดียวมากเลยเนาะ
เราทำกันแค่กี่กี่อาทิตย์ไม่ถึงอาทิตย์เนาะผ่านแล้วเนาะ
<chuckles> เออไม่ถึงอาทิตย์เอออาทิตย์นี่แหละอืม
อืม เออ
ก็ผ่านคือก็ดีใจนะเอ้ยทำไมมันมันผ่านเดียวจังตอน
ใช่ใช่
ตอนพี่ทิพย์ทำเขาบอกว่าประมาณ
พี่ทิพย์ก็งง
เดินประมาณเดินเดินกว่าใช่ไหมตอนพี่ทิพย์ผ่านอ่ะ
พี่ทิพย์ทำเออพี่ทิพย์ทำผ่านนี่ประมาณสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์นี่แหละพี่ตอนนั้นก็
อ๋ออ๋อผ่านแล้วเนาะ
เออตอนได้รหัสพี่เออตอนตอนแบบโฆษณาเข้าอ่ะก็ประมาณ ประมาณเดือนหนึ่งแหละอืมถึงจะได้
ก็ก็ดีใจนะคะดีใจมากเพราะว่าอ่า
อืม
คือมันเรารู้ว่ามันผ่านแล้วใช่ไหมอันตอนที่เราทำแล้วมันเหนื่อยอะคือมันหายไปหมดเลยนะคะ <chuckles>
อืม <laughs> ใช่
เออยิ่งยิ่งได้รหัสพินยิ่งเอ้ยอยาก
ยิ่งมีโฆษณาเข้าอีกเนาะ
ใช่โฆษณาเข้าก็ดีใจนะคะดีใจมากแล้วก็ได้รหัสพินนี่คือเออคืออยากล้ำล้ำล้ำสวยๆเลย
ยิ่ง อืม <laughs> แล้ววันนั้นไปทำบุญด้วยแล้วได้รหัสพินคือแบบ
<chuckles> ดีใจ
ดีใจแหละเออแบบ
อืม ดีใจแบบยิ้มยิ้มยิ้มทั้งวัน <chuckles>
ไม่ว่าไม่ไม่ว่าน้องหอมพองหรอกพี่ทิพย์ก็เอ่อภูมิใจนะเพราะว่าเราเป็นคน เราเป็นคนตั้งให้เราเป็นคนแบบเอ่อขั้นตอนทำขั้นตอนขั้นตอนให้แบบเนี้ย มันรู้สึกแบบภูมิใจในตัวเองนะว่าเออเราทำให้น้องได้นะคะ จริง ๆ แต่ก่อนน้องทิพย์ก็อ่าคือตั้งช่องนี้มา คือมีคนไทยทั้งคนไทยตั้งให้แต่น้องทิพย์ไม่เป็นคนตั้งนะคะ เพราะว่าปีแฟนคลับเนาะเขาตั้งให้น้องทิพย์ก็เอาแต่แบบเออเขาอยากให้เราตั้งอะไรทำทำช่องอะไรประมาณนี้แหละน้องทิพย์เออทำก็ทำเขาก็ตั้งมาให้น้องทิพย์หมดแล้ว อันแต่ก่อนนี้มันต้องตั้งหมดแล้วเราก็ขอรหัสพินอย่างเดียวเนาะแต่ตอนนี้มันต้องมีขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอน
ใช่ใช่ใช่
ผ่านแล้วต้องมีแบบตั้งรหัสพินของตัวเองแบบเนี้ยน้องทิพย์ก็ภูมิใจในตัวเองว่าที่แบบตั้งได้ให้น้องน้องหอมพองแบบเนี้ยอืมดีใจแทนด้วยนะ
ดีใจดีใจดีใจเหมือนกันนี่แหละ
<laughs> แล้วตอนนี้ก็เอ่อในในช่องตอนนี้มีคนติดตามเท่าไหร่อัปเดตหน่อย
<laughs> ตอนนี้เหรอคะก็มีคนติดตามสี่สี่หมื่นสี่หมื่นห้าแล้วนะสี่หมื่นห้ากว่าๆแล้วนะคะเอ
สี่หมื่นห้า นี่ นี่จะเทคช่องกันแล้วนะ <laughs> ตอนนี้อีกแค่อีกแค่ไป
<laughs> ใช่ก็ต้อง ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้น้องหอมพองมาถึงทุกถึงทุกวันนี้นะคะ
ใช่ก็ขอบคุณมาก ใช่
ก็ดีใจดีใจ
แล้ว แล้วมันยากตอนเอ่อมันยากยังไงตอนที่แบบเราตอบคอมเมนต์เป็นเป็นนู่นอันนู่นนี่นั่นอ่ะมันมันยากยังไง
ตอบคอมเมนต์เหรอคะคือน้องหอมพองคือไม่รู้ภาษาไทยใช่ไหมคะแต่ว่าน้องหอมพองก็จะอ่านติดติดขัดขัดๆหน่อยเพราะว่ามัน
อืม
ปกติถ้าน้องหอมพองจะเขียนอะไรเนี่ยมันจะมีตัวแอปแอปช่วยใช่ไหมคะแอปช่วยแปลภาษาไทยให้อ่ะ
อืม ก๊อปปี้มา
เออใช่ใช่แต่ว่าอันที่ใน YouTube เนี่ยมันมัน copy ไม่ได้นะคะคือคือเอ่อคำไหนที่อ่านเป็นก็อ่านอ่านอยู่นะคะอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะแล้วก็กดหัวใจให้อยู่นะคะ
<laughs> แต่คำคำไหนที่อ่านไม่ไม่เป็นแบบนี้ก็แคปแล้วก็มาส่งมาให้พี่พี่ก็อ่านให้แล้วก็แกก็จะไปตอบนะอ่าอันไหนที่สงสัยมากๆแบบนี้เนาะ
<laughs> เออ ใช่ใช่ใช่ อืมใช่ค่ะ <laughs> บางอันแต่ว่ามันตอบไม่ได้นะคะเพราะว่าน้องหอมพองอ่ายังไงอ่ะมันมันมันเขียนไม่เป็น
อืม <laughs>
อ่านนี่มันมันอ่านเป็นอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะแต่ว่าเขียนนี่ไม่เป็นนะคะคือ
ใช่
จำจำตัวจำมันนี้มันอะ
จำตัวหนังสือไว้ตัวนั้นคือ
เออ <laughs>
น้องพอจะเป็นแบบเนี้ยไม่ไม่ไม่เป็นคนเรียนหนังสือไทยมาก่อนเนาะก็ถ้าแบบว่ารักตัวรักเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยมันก็ตายตัวแบบเนี้ยอ่าน้องหอมพอจะเป็นแบบนี้
เออเออเป็นอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
<laughs> ก็เลยแบบคำง่ายๆน้องหอมพอจะทำเออจะอ่านได้นะ
<laughs> ใช่ค่ะก็ก็ก็อันไม่มีคำยากเท่าไหร่เนาะ
ใช่ไม่มีความยาก
บางคนอ่าบางบางท่านก็เขียนมาแบบให้กำลังใจแล้วก็บางท่านก็แบบเอ่อที่ที่ทำอะไรไม่ดีก็อ่าเขียนมาตักเตือนอยู่นะคะก็ขอบก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ถ้าน้องหอมพองพูดอะไรผิดหรือว่าเอ่อทำอะไรไม่เอ่อทำอะไรไม่ถูกก็ตักเตือนได้นะคะเขียนเอ่อคอมเมนต์มาบอกได้นะคะจะปรับปรุงตัวเองนะคะ
ทำอะไรไม่ถูก อืมจ้าก็ ช่วงนี้ก็คือเราก็ไม่ได้ห่างหายกันนะ เพราะว่าเราอยู่บ้านเราก็เจอกันเนาะเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนเมื่อกี้พี่ทิพย์ถ่ายมาก็บ้านเราออกมาก็
เจอเจอ
เจอกันแล้วเห็นกันเลย
เห็นเลย เห็นเห็นบ้านแล้วเออ
ออกมาตะโกนหากันก็ได้ยินแล้วนะ
ได้ยินได้ยิน
อืม ก็เลยแบบ ทุกวันนี้น้องทิพย์ก็ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกเหมือนที่พี่ๆทุกคนได้เห็นแหละ แต่น้องก็เป็นคอนเทนต์ของน้องก็คือทำทำอาหารในในห้องครัวแล้วก็ทำอ่าเมนูต่างๆที่แบบไม่เคยกินหรือเคยกินบ้างอะไรประมาณนี้ก็ออกมาโชว์พี่ๆทุกคนได้เห็นว่าน้องก็ทำเป็นนะ ก็ถ้าใครอยากจะให้น้องทำคลิปอะไรเมนูอะไรก็ให้เอ่อคอมเมนต์มาทาง ทางอ่าทางช่องของน้องนะ น้องก็จะเอาคอนเทนต์นั้นมาทำนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือแบบอยู่บ้านเลี้ยงหลานแล้วก็
อืม
ไม่สบายด้วยแบบนี้ไง ก็เลยแบบ อ่าอาจจะอาจจะลงคลิปแบบวันเว้นวันบ้างก็ ก็เข้าใจน้องเขาหน่อยนะคะ
<laughs>
โอเคเอ่อเดี๋ยวจะถามว่าเอ่อน้องหอมพองเขียนภาษาไทยไม่เป็นแล้วก็ เอ่อ ค่ะเขียนภาษาไทยไม่เป็นทำไม ใต้คลิปหรือ ช่องคลิปอะช่องช่องในคลิปอะใครเอ่อใครเป็นคนเขียนให้แล้วทำไมเขียนเป็นแบบเนี้ย จะถามให้นะคะว่าเป็นยังไงใครทำให้ประมาณนี้นะ
<laughs> ค่ะก็ลงคลิปก็เอ่อลงลงไว้เนาะแต่ว่าอ่าพี่ทีเป็นคนลง เหมือนเผยแพร่เออเผยแพร่ให้นะคะแล้วก็อ่าเขียนชื่อเขียนชื่อใต้คลิปให้นะคะ
อืม
ค่ะก็ก็ขอบคุณพี่ทิพย์นะคะที่ทำให้นะคะ
เราเป็นเป็นการโฆษณาด้วยนะคะ เราเราเออ
อ่าโฆษณาด้วย
โฆษณาเนี่ยมันมันเปิดได้นะคะ แต่ว่ามันถ้าเราตั้งอ่ะมันจะมันจะดีกว่านะคะ มันจะดีมันจะดีกว่าที่เราเปิดไว้เฉยๆนะคะเออถ้าเปิดไว้อ่ะมัน แล้วแต่แบบถ้าคนมาดูเยอะโฆษณามันก็จะขึ้นเยอะๆเยอะๆแบบนี้ใช่ไหมแต่ถ้าคนดูน้อยอ่ะ
อ่า
โฆษณามันก็จะ น้อยตามที่คนดูนะคะ แต่ว่าถ้าเราไป ตั้งโฆษณาเอาแบบเนี้ย มันก็จะเป็นมาตรฐานไปเรื่อยๆอ่าประมาณนี้น้องทิพย์ก็เลยอาสาตั้ง ตั้งชื่อคลิปแล้วก็ตั้งโฆษณาให้น้องนะคะ อันนี้ก็เบาเบาภาระไปหน่อย แต่ก็มันมันไม่ใช่เป็นงานยุ่งยากอะไรนะคะสำหรับน้องทิพย์นะคะ ของน้องทิพย์ก็ตั้งเอง ของน้องก็น้องลงมา น้องทิพย์ก็ตั้งตั้งเวลาตั้งอะไรให้หมดนะคะช่วงนี้ อืม
ค่ะ <laughs>
ก็คือช่วงนี้น้องทิพย์ก็ได้แบบออกไปทำคลิปบ่อยๆ แบบนี้ใช่ไหมคะ การที่แบบจะตอบคอมเมนต์ให้น้องก็มันก็แบบ อ่าไม่มีนะคะ เพราะว่าให้น้องให้น้องตอบเองจะได้มีประสบการณ์เองในช่องของตัวเองนะคะ แล้วก็จะรู้ในสิ่งที่แบบเแฟนคลับสอนเนาะเหมือนของน้องทิพย์นี่ก็เราก็เรียนรู้จากแฟนคลับนี่แหละสิ่งต่างๆอ่ะทุกอย่างประสบการณ์ทุกอย่างแฟนคลับที่คอมเมนต์มาเราจะได้รู้นะเออประมาณนี้แหละก็เลยให้น้องแบบพยายามเอ่อพยายามดูคอมเมนต์แล้วก็ดูคอนเทนต์ในคอมเมนต์บ้างก็จะก็จะออกมาให้เรามีคอนเทนต์ทุกวันไม่ต้องเครียดเยอะนะ
<chuckles>
อืม
ค่ะค่ะ
ใช่ ก็ทำคลิปอะแรกๆมันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะออมพอง สิ่งที่แบบบางบางทีมันก็จะมีแป๊บนึงแบบเอ่ออารมณ์สู้วูบแบบเหนื่อยขี้เกียจแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็มันก็มีบ้างค่ะ
อืมมันก็มี ก็น้องทิพย์ก็จะให้เอ่อให้ความปรึกษานิดๆหน่อยๆเรื่องแบบคือเราเป็นคนทำคลิปมานานเนาะเราก็จะรู้ความรู้สึกของเราแบบเอ่อบางทีแบบก็มันก็จะรู้สึกแบบเหนื่อยล้าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็บางทีเราลงคลิปไปคลิปเราก็ไม่มีคนดูเท่ากับอันคลิปที่เราลงไปแบบเนี้ยเออมันก็จะมีนะคะทุกคนนะคะทุกคนที่ทำคลิปนะคะไม่ว่าน้องหอมพองไม่ว่าทุกคนนะคะก็จะให้กำลังใจว่าเราเราเป็นคนทำคลิปมานานเนาะเราจะรู้ว่าไม่ต้องเอ่อไม่ต้องกลัวถ้าเราทำมาตรฐานของเราไปเรื่อยๆสิ่งที่แบบเราทำไปเรื่อยๆอ่ะแฟนคลับก็จะเข้าใจเองในตัวของเรานะคะก็ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องท้อนะคะทุกคนก็อาจจะมีบ้างนะคะที่แบบเหนื่อยท้อบางทีเราถ่ายคลิปก็เอ่อคอนเทนต์อะไรบางทีมันก็ซ้ำๆกันใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
เออซ้ำๆกันรู้สึกเหนื่อยล้าอ่ารู้สึกแบบ มันบางที เมื่อก่อนอะเราเราอาจจะชิวๆในชีวิตใช่ไหมแต่ตอนนี้เรามาจริงจังจริงจังทำคลิปแบบรักในทำคลิปของของช่องของเราแบบนี้ใช่ไหมมันก็เลยแบบจริงจังเกินไปแบบอะแบบว่ารู้สึกแบบท้อไปเลยแบบเนี้ยมันมันก็มีนะทุกคนมีไหมของพอ
มีมี
อ่า
มีค่ะ <chuckles> บางทีมันก็ อ่าคือบางวันมันก็ถ่ายคลิปใช่ไหมถ่ายคลิปเอ่อวันละ
อ่า
เหมือนเหมือนเราเตรียมไว้ไงเออพรุ่งนี้จะลงนี้นะเออวันนี้จะถ่ายไว้สองคลิปแต่ว่าเอ่อน้องของพองไปเย็บผ้าใช่ไหมคะถ้าไปเย็บผ้าก็คือไม่ได้ถ่ายใช่ไหมคะมันก็เครียดแบบนี้แหละโอ้ย
อ่า อ่า ใช่ อืม
ไม่มีเอ่อคลิปคลิปลงคลิปอันที่เราจะลงพรุ่งนี้อ่ะมันใกล้จะหมดแล้วนะแล้วเราจะทำไงต่อเนี่ยนะมันก็เครียดอยู่นะคะแล้วก็ก็เหนื่อย
ใช่ ใช่ แล้วอีกอย่างของพองแต่ก่อนก็แค่แบบไปทะไปเย็บผ้าตื่นมาตื่นมาแต่งตัวไปเย็บผ้าทำกับข้าวเย็บผ้าแบบเนี้ยมันก็แบบไม่ต้องใช้สมองเยอะใช่ไหมมันก็จะไม่อันนี้เราก็เลยตื่นมามันก็จะมีแบบเอาก่อนนอนจะคิดว่าพรุ่งนี้จะทำคอนเทนต์อะไรดีแล้วก่อนนอนตื่นมาคอนเทนต์พรุ่งนี้เป็นอะไรคอนเทนต์วันนี้เป็นอะไรคลิปวันนี้ลงอะไรแบบนี้ไหมใช่ไหม
เหนื่อย ใช่จ้ะ <chuckles>
อืมมันรักในการถ่ายถ่ายคลิปนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนะคะรักในการถ่ายคลิปแล้วก็รักในช่องของตัวเองนะคะก็เลยแบบกังวลว่าจะไม่มีคลิปลงให้พี่ๆทุกคนได้เห็นนะคะทุกคนทำเพื่อใจหมดเลยนะคะแล้วก็สิ่งที่ขอบคุณมากที่สุดก็คือพี่ๆทุกคนนะคะที่แบบน่ารักมากเอ่อคอยสนับสนุนคอยแบบเหมือนเหมือนเราเหมือนเด็กน้อยเนาะแล้วเขาก็ให้ความแนะนำนู่นนี่นั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหมือน เออเหมือนพี่ทิพย์ก็ได้แบบตอนที่น้องทำใหม่ๆอ่ะคือ ตอนเราทำใหม่ๆเราก็จัดการเวลาจัดการเวลาชีวิตเราไม่เป็นเนาะเพราะว่าเราเคยทำร่วมกันมาเนาะแล้วเราแยกไปแบบเนี้ยจริงๆเราเราก็เออคุยกันก่อนหน้าแล้วแหละว่าเออเราจะแยกกันนะเราแยกกันแล้วช่องของพี่ของน้องแล้วก็เราก็จะนานๆเรามามาเจอกันเราก็คุยกันแบบนี้แหละแต่ว่าก่อนที่เราแยกกันเราเราจัดการชีวิตเราไม่เป็นอ่ะ <laughs> แล้วมันมันห่างหายจากโซเชียลไปเยอะก็เขาคนหนึ่งเขาก็ว่าโอ๊ยทำไมหอมพองหายไปทำไมไม่มาหาพี่ทิพย์ทำไมพี่ทิพย์ไม่ไปหาหอมพองมันก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นมาแล้วแฟนคลับเออแฟนคลับก็จะเออแบบ
มีประเด็นไง
แบ่งไม่ถูกนะคะเพราะว่าเราเคยอยู่ร่วมกันเนาะในในช่องของน้องทิพย์นะคะแต่แต่นี่คือเอ่อตอนนี้เราแบ่งเวลาเป็นแล้วแหละคือน้องทิพย์จะออกไปถ่ายคลิปประมาณวันสองวันแล้ววันสองวันแล้วน้องทิพย์ก็จะมานัดน้องถ่ายคลิปอะไรพูดคุยหรือถ่ายคลิปกิจกรรมอะไรประมาณนี้แต่ก่อนนี้น้องทิพย์ก็เอาแต่แบบโอ้คลิปว่าทิพย์ว่าโกไม่มีคลิปของน้องทิพย์ลงเนาะคือตอนนี้น้องก็แบบรู้อยู่เวลาน้องอ่ะถ่ายคลิปของตัวเองด้วยตัดต่อด้วยแล้วไปเย็บผ้าด้วยมันไม่มีเวลาเลยสักอย่างนึงนะคะแต่ก่อนนี้เย็บผ้าอย่างเดียวน้องทิพย์ก็เออวันเวลาว่างน้องทิพย์ก็ชวนน้องเดียวหอมพองไปถ่ายคลิปแบบเนี้ยได้แต่ตอนเนี้ยคลิปของตัวเองก็ต้องลงต้องมีนะคะคลิปของน้องทิพย์ก็ต้องมีมันมีช่องซอกขึ้นมานะคะเราก็เลยจัดการชีวิตไม่เป็นนะคะแต่นี่เราก็เคยแบบเออแบบสบายๆไว้ก่อนน้องทิพย์ก็อาจจะออกไปถ่ายคลิปข้างนอกน้องก็ถ่ายคลิปข้างในบ้านแล้วก็เดี๋ยว
อืม อืม <chuckles>
วันสองวันเราก็ค่อยมาเจอกันถ่ายคลิปร่วมกันพูดคุยกับแฟนคลับ ในช่องของพี่แล้วก็ของน้องเนาะ
โอเคค่ะ <chuckles>
อ่าเราเราจะได้แบบไม่ห่างหายกันเกินไปนะคะพี่ๆทุกคนจะได้รู้ว่าเรายังแบบอยู่ร่วมกันเหมือนปกติอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะแต่แค่ช่วงในชีวิตโซเชียลอ่ะมันจะแบบมี มีแบบเอ่อมีแบบไม่มันห่างหายกันแบบไปวันสองวันเนาะแล้วตอนที่เราจะไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ยังไงเราก็ต้องไปด้วยกันแหละไม่มีใครแล้วในในหมู่บ้านเราจะพาแบบสาวอีกคนนึงไปสาวนู้นสาวนี้ไปมันก็จะมีประมาณนี้เนาะของพองเนาะใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าไม่มีเยอะแล้วเนาะสาวในหมู่บ้านไม่มีเยอะละเพราะว่าเอาไปทำงานกันหมดแล้วนะ
อืม ก็มีเท่าที่ เออเท่า เท่าที่พี่ <laughs> พี่ทิพย์ถ่ายได้แหละมันก็มีนะเด็กๆก็พอโตขึ้นมาแบบเนี้ยสาวในหมู่บ้านก็โตแล้วเขาก็เรียนหนังสือถ้าไม่เรียนก็ออกไปทำงานในกรุงเทพกันเยอะแยะมีเยอะมากเลยเนาะคนเขาที่เขาไปถ่ายเอ่อถ่ายเอ่อใช่ไปทำงานอ่ะอืม
<chuckles> ทำงาน เยอะค่ะ <chuckles>
แล้วก็ คือเราก็โชคดีเนาะที่แบบเราอยู่บ้านแล้วถ่ายคลิปไปมีมีคนติดตามแล้วก็ได้เงินจากโซเชียลนี่แหละ ที่เราไม่ได้ออกไปทำงานที่ในกรุงเทพนะคะ
จ้า <chuckles>
อืมโอเคค่ะวันนี้ก็ถามไถ่ชีวิตแล้วก็เรื่อง YouTube ของน้องพองได้ประมาณนึงเนาะเดี๋ยวต่อไปที่แบบคิดได้หรือแฟนคลับอยากจะถามอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะคะเดี๋ยวน้องทิพย์จะเอาคอมเมนต์นี้มาถามน้องอีกทีนึงนะคะวันนี้ก็ได้อัปเดตแล้วเนาะตอนนี้หายหายเป็นปกติแล้วใช่ไหม
<chuckles> ก็หายดีแล้วค่ะ <chuckles>
อืม
ก็มันไม่ปวดแล้วเนาะไม่ปวดก็คือหายเลย
แต่แต่นิสัยคือแบบเนี้ยไม่ปวดหายมียาเอ่อมียากินอยู่ถ้าไปกินอีกอีกอันนี้ที่เขาห้ามกินนะมียาอยู่นี่ตลอดอะทั้งแม่ทั้งลูกอะเห็นตลอด <laughs> มียาอยู่ยาหมอนี่วิเศษมาก <laughs> แต่เป็นมานี่โอ้ยโอ้ย
<laughs> ใช่แบบนั้นแหละ
อืมค่ะก็ตอนนี้เราสองคนก็ขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งช่องน้องทิพย์น้องหอมพองด้วยนะคะก็ให้เราไปควบคู่กันไปแบบนี้นานๆนะคะ
<laughs> ค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย